หมอ หนูคันจีจี้ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยอย่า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 เกาค่ะอย่าเการู้ไหมว่าจริงๆแล้วการคันจีจี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากเลยนะคะทั้งจากจากการติดเชื้อทั้งไม่ติดเชื้อเนาะติดเชื้อก็อย่างเช่นติดเชื้อราหรือว่าติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าแบบเป็นหูดหนองในเทียมหนองในแท้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าไม่ได้ติดเชื้อก็อาจจะเกิดจากการที่ช่องคลอดของเรามันแห้งเนาะถ้าแห้งเนี่ยมันก็จะแสบและคันมันก็จะแสบๆคันๆ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้สำหรับน้องสาวโดยเฉพาะไม่ได้อ่อนโยนอย่างเงี้ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความรุนแรงค่า พี เอช ถ้าความเป็นกรดด่างที่มันไม่เหมาะสมกับตรงนั้นเนี่ยทำให้ข้างนอกมันเกิดการระคายเคืองแล้วก็เกิดอาการคันตามมาได้นะคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราโกนขนแล้วเราใช้ product ที่มันไม่อ่อนโยนต่อข้างล่างเนาะมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการคันแล้วก็ระคายเคืองตามมาได้นะคะบางทีถ้าสมมติว่าเราไปใส่กางเกงในที่มันแบบเออผ้าแข็งกางเกงที่มันแบบเออมีมีความแบบรัดแน่นเนาะเออแล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดการคันตามมาได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคันช่องคลอดมาปรึกษาหมอได้ค่ะที่ Adam and Eve เค เค ซี Clinic นะคะ
ได้เลยค่ะ หนูสบายใจแล้วขอตัวไปซื้อกกนใหม่ก่อนนะคะ น่าจะรัดเกิน
โอเค
ขอบคุณค่ะ